สวัสดีครับผมฟองเอกพัทนะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Polaris นะครับผม ATV นะครับ 700 cc นะครับผมแต่วันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่เราจะมารีวิววันนี้ครับผม แน่นอนครับมันต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรถนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ Wheel Cleaner นะครับหรือน้ำยาทำความสะอาดแม็กนะครับผมน้ำยาตัวนี้ใช้ยังไงมาดูกันเลยครับเพื่อความรวดเร็ว ก็อันดับแรกนะครับขั้นตอนการใช้ของน้ำยาตัวนี้นะครับสำหรับรถที่เพิ่งขับมานะครับหรือเพิ่งผ่านการใช้งานมานะครับผมแนะนำว่าให้จอดทิ้งไว้ให้ผ้าเบรกหรือแม็กนะครับคลายความร้อนก่อนนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเราก็ฉีดน้ำยาตัวนี้เข้าไปนะครับในบริเวณที่เราต้องการทำความสะอาดนะครับดูนะ ตัวนี้น้ำยาตัวนี้ไม่มีอันตรายต่อแม็กและก็สีผิวของสีรถยนต์นะครับผมเด็กใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับใช้งานง่ายนะครับ ดูครับหลังจากที่น้ำยานะเข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวพวกคราบสกปรกต่างๆนะครับผมนี่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับมันจะละลายครับนี่ครับเข้ามาดูครับซูมเห็นไหม นี่ครับคราบสกปรกนะครับมันจะละลายออกมาอย่างนี้เลยนะครับย้ำนะครับไม่เป็นอันตรายต่อสีผิวหรือผิวมนุษย์เรานะครับเนี่ยผมใช้นิ้วผมนะครับทำความสะอาดนะครับหลังจากที่เราฉีดไปแล้วนะครับก็ใช้ผ้านะครับผมเช็ดมานะครับ ปุ๊บ นี่ครับผมดูครับความแตกต่างครับระหว่างข้างที่ทำความสะอาดไปแล้วกับข้างที่ยังไม่ทำความสะอาดนะครับผมนอกเหนือจากการทำความสะอาดแม็กแล้วนะครับพอเราใช้เจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับมันจะปกป้องยาวนานนะครับผมทำให้ฝุ่นไม่จับน้ำไม่จับนะครับแล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วยนะครับผมเป็นการปกป้องแม็กไปในตัวนะครับฝากไว้ด้วยครับกับผลิตภัณฑ์ Wheel Cleaner นะครับผม